มาคะ
หืม
รู้ไหมว่าความสุขที่ลงตัวของยาย่าคืออะไร
คืออะไรครับ
ก็การได้อยู่กับของเท่ๆมีสไตล์ ยิ่งเท่โดนใจยาย่ายิ่งใช่เลย
แล้วยาย่ารู้ไหมว่าความสุขที่ลงตัวของผมคืออะไร
อะไรคะ
คือความคล่องตัว เวลาจะเลี้ยวจะจอดหรือว่า มีพื้นที่น้อยๆเนี่ย ไม่ใช่ปัญหา
ความสุขที่ลงตัวอีกอย่างของยาย่า คือการได้ออกไปท่องเที่ยว
อืม
ต้องสะดวกสบายในทุกที่ เราต้องมั่นใจในเรื่องระบบความปลอดภัย
อืม คล้ายๆกันเลยความสุขที่ลงตัวของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ การได้เดินทางไปกับเพื่อนคู่ใจ แต่ที่สำคัญ ต้องไปพร้อมกับความประหยัด และความสุขที่ลงตัวแบบประทับใจสุดๆ
คือการดูแลอันอบอุ่นจากฮอนด้า ที่มั่นใจได้เสมอทุกครั้งที่มาศูนย์บริการค่ะ
ไม่ว่าจะไปไหนก็หมดห่วง เพราะมีศูนย์บริการ ฮอนด้า อยู่ใกล้ๆเรา
ฮอนด้าบริโอ
Honda Brio
ความสุขที่ลงตัว
ความสุขที่ลงตัว